เตรียมสตางค์กันไว้ได้เลยนะจ๊ะ จะปีใหม่แล้วหารถเที่ยวกันดีกว่านะครับแพ้แพ้สวัสดีสวีดัสเพื่อนๆนะครับ สวัสดียามเย็นด้วยนะครับ วันนี้รถเข้าหลายคันมากๆนะครับ แล้วก็มีนี่ฮะ G-Wagon ด้วยนะครับ แล้วก็มี Altis Altis นี่ปี สองพันหก นะ แต่ขายหลักหมื่นเพื่อนๆ วันนี้นะครับพี่พีนะครับ มีเป็น Toyota Estima เพื่อนๆ เป็นปี สองพันหก นะครับ รถสวยมากๆ คันนี้เป็น Minor Change แล้วนะครับ แล้วก็เบาะท้ายเนี่ยนะครับ พับลงได้ทั้งตัวเลยนะครับ เดี๋ยวพี่พีจะทำให้ดูนะครับ Estima เราขายเยอะมากนะ มาทีไรก็หมดนะครับ รูปทรงสวยงามนะครับ ไฟก็สะอาดนะครับ รถนี่แทบแทบไม่ต้องทำอะไรละล้อมงล้อแม็กนะครับยางเยียงสวยนะครับรอยกุญแจเป็น Tiptronic ด้วยนะฮะแผงประตูเรียบร้อยสันประตูเนี่ยตรงเป๊ะนะครับ ชนหนักจมน้ำไม่มีนะฮะ คันนี้สวยจริงๆครับไฟลงไฟท้ายเนี่ยเดิมหมดเลยนะ ยันโลโก้ยันเพจเนี่ยก็เดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับ ท้ายสวยนะครับ แล้วก็สติกเกอร์จากญี่ปุ่นเนี่ยยังอยู่ครบเลยไม่ได้แกะออกนะ สภาพไหนสภาพนั้นเลย คันนี้ถือว่าสวยนะครับ อย่างมากๆ เพื่อนๆดูนี่ก่อน เส้นประตูนี่ตรงเป๊ะเลยนะฮะ เห็นไหมครับ อีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวดูมุมนี้กันนะครับแม่มุมนี้มันสุดสวยจริงๆครับ เนี่ยครับแม่สวยจริงๆเพื่อนๆ มาดูภายในดีกว่านะครับ หูกระจกมีไฟด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเป็น Tiptronic ปิดเปิดโดยไม่ใช้กุญแจนะครับ นี่ครับผมอ่ะแผงประตูภายในถือว่าสวยมากนะครับนี่ครับแผงประตูกำมะหยี่นะครับ สวยจริง ๆนะครับ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ นี่ฮะ รูปเนี่ยจะเรียบใช่ไหมพอลงเหมือนจะเป็นรอยครับ เนี่ยกำมะหยี่เป็นแบบนี้นะครับคล้ายๆมันสกาลาดนะเบาะไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนี่ฮะเดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็เอียงเบาะตัวนี้เป็น เอ บี เอส แล้วก็เป็น Airbag ด้วยนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋าคราวนี้เป็นปุ่ม start นะฮะ เดี๋ยวผมจะ start ให้ดูนิดนึงนะครับอ่ะของกุญแจหน่อยครับคุณบีฮะอ่ะกุญแจตรงนี้ <laughs> โอเคนะฮะ เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดปุ่มตัวนี้ รถติดชึ่งนะจ๊ะ เป็น push start แบบสบายๆเลยนะจ๊ะ คอนโซลนะครับ สวย ตัวนี้มีโซน่าด้วยนะ นี่ฮะ ปิดเปิดนะครับ พอเราเปิดเนี่ยนะครับ โซน่าหมายความว่ารอบคันเลย กันชนหน้ากันชนหลัง ใครเดินผ่านเนี่ย ก็จะร้องตามแบบนี้เลยเนี่ยฮะ เห็นไหมนะครับ แล้วก็เป็นนะครับแอร์ดิจิตอลด้วยนะครับ ปรับอุณหภูมิซ้ายขวาคอนโซลสวยนะครับ แล้วก็ลายไม้เนี่ยเป็นมินิมอลด้วย อันนี้แล้วแต่ว่าตัวไหนนำเข้ามาจะเป็นรุ่นไหนอย่างไรนะนะครับเบาะเบิกก็ถือว่าสะอาดนะครับ วันนี้ไปข้างเดียวแล้วกันเนาะมืดนิดนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไวนิดนึงนะครับ แต่ตรงนี้ก็เป็นเปิดปิดประตูนะครับ จากตัวคอนโซลด้านบนได้ด้วยนะครับ สวยนะ จริงๆลายมงลายไม้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ประตูเนี่ยนะฮะสามารถเปิดได้ สาม แบบจากรีโมทก็ได้นะครับนะครับ จากตัวรถเองก็ได้จากตัวเขาเองก็ได้เลยนะครับอาจจะเปิดให้ดูฮะดึงเบาๆทีหนึ่งก็สามารถเปิดได้เลยนะครับคุณบีฮะ เฮ้ยโอ้โห ทำไมต้องดูเหมือนแอบแอบซ่อนๆนะคนนี้ไม่สวยเลยไง <laughs> หยอกหยอกหยอกภายในสวยสะอาดนะบันไดเหยียบเออเออเนี่ยก็ยังเดิมอยู่เพื่อนๆเบาะเนี่ยนะฮะก็ปรับได้หมดเลยเบาะหน้าเบาะหลังนะครับวันนี้ก็ไปเร็วนิดนึงนะจ๊ะที่รักตัวนี้ซันรูฟเนี่ยปิดเปิดได้นะฮะซันรูฟซันรูฟก็ใช้งานได้นะจ๊ะแล้วก็มีจอกลางเก่งด้วยไปดูท้ายดีกว่าจุดเด่นตรงนี้ครับผมเราสามารถเปิดจาก ตัวเขาเองก็ได้นะแล้วก็ตอนปิดก็เป็น auto ด้วยนะฮะตัวนี้ตัวทีเด็ดเลยเพื่อนๆนะครับเบาะแถวสุดท้ายนะครับจะเป็นเหมือนคันสีขาวที่เราขายนะคุณบีเนาะเอาคุณบีเปิดขึ้นมาให้ผมดูนิดนึงก่อนฮะ เบาะเนี่ยสามารถพับได้ทั้งตัวนะเพื่อนๆนะอย่างกับ Transformer เพื่อนๆนะครับปุ่มส่วนตัวนี้สามารถปรับอัตโนมัติด้านล่างส่วนตัวบนเนี่ยก็คือพนักพิง นะครับเดี๋ยวขึ้นมาหนึ่งตัวก่อนนี่ นะครับ อันนี้อีกหนึ่งตัวครับ อัตโนมัติเพื่อนๆอย่างกับ Transformer นะครับ พอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับก็จะได้ที่นั่งเพิ่มเนี่ยเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ เอส ยู วี นั่นเองนะครับแล้วก็ด้านล่างก็สามารถเก็บข้าวเก็บของ ได้อย่างมากมายเลยไม่แคบนะเพื่อนๆเห็นไหมฮะนี่ ก็ถือว่าเรียบร้อยเอาลงดีกว่านะครับตัวนี้นะฮะสามารถปรับแบบ อัตโนมัตินะครับลงเองเห็นไหมฮะแต่ถ้ามีอะไรมาขัดไว้อย่างนี้ปุ๊บ นี่ตัวนี้จะเป็น safety แบบมีเด็กนั่งอยู่หรือมีของอยู่เนี่ยนะครับจะเกิดไฟกระพริบนะฮะกดซ้ำอีกทีหนึ่ง นะครับก็จะกลับมาที่เดิมต้องกดซ้ำอีกทีหนึ่งปุ๊บ ถึงจะพับลงนี่ฮะเป็นระบบ safety นะญี่ปุ่นนี่แก แน่นอนจริงนะเวลาแกทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยเขาคำนึงถึงความปลอดภัยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะอันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้คือพับลงธรรมดา เห็นไหมเป็น auto เพื่อนๆนี่นะครับ พออันดับแรกสองตัวเนี้ยพับลงเสร็จปุ๊บ แล้วเราต้องการให้สองตัวเนี้ยพับลงมาด้านล่างอ่ะกด เอฟ ซี ดูหน่อยนะครับ เวลาพับลงมาทั้งตัวเป็นยังไงนะครับกดเลย นี่ฮะ นี่จะลงมาทั้งตัวเลยในงาน Transformer นะครับ อันนี้ตัวขวานะหกสิบสี่สิบนะฮะอีกตัวหนึ่งฮะนั่นนะฮะ นี่ โอเคขอบคุณมากดูเดี๋ยวฮะได้เพิ่มพื้นที่นะครับอีกอย่างมากมายนะฝาท้ายก็เป็นอัตโนมัตินี่ครับ ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ป้ายแดงสามล้านกว่าครับไม่ใช่สามล้านนะฮะสามล้านกว่าเพื่อนๆปิดปุ๊บ แอบดูดด้วยนะไม่ใช่ปิดอย่างเดียวปิดปุ๊บแล้วก็ดูดปุ๊บเข้าไปด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเนี่ยปิดอย่างเบาๆเลยนะครับฝั่งนู้นด้วยครับคุณบีปิดประตูเลย มาดูห้องเครื่องกันโอ้โหนี่ต้องใช้คุณบีมาช่วยรีวิวสักนิดนึงนะฮะ เปิดฝากระโปรงเองด้วยนี่จากตรงนี้ครับแล้วยกขึ้น แหมขอโทษทีนะฮะเพื่อนน้องก็เป็นมือใหม่หัดขับครับผม คันหน้าก็สวยงามนะครับไม่มีอะไรแบตเตอรี่ก็ยังเรียบร้อยอยู่นะครับแล้วก็ฝาเครื่องก็ยังถือว่าสะอาดสะอ้านนะครับดูคร่าวๆไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทนไม่ไหวนะครับก็สามารถโทรหาพี่บีได้เลยนะโดยตรงสติกเกอร์สามจุดแท้เลยครับปิดฝากระโปรงครับคุณบี อ่ะขอสักหนึ่งรอบดีกว่า รบกวนนิดนึงนะครับ โชว์ตัวกันหน่อยนะครับ กับ Toyota นะครับ Estima ของเรานะครับ เป็นปี สองพันหก นะครับ ออโต้นะครับเป็นตัวท็อปด้วย Minor Change นะครับ เบาะด้านหลังพับลงได้หมดเลยทั้งตัวเลยนะฮะ สวยจริงๆเพื่อนๆนะครับ Toyota Estima นะฮะปี สองพันหก ออโต้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ คันนี้บอกเลยไม่แพงเพื่อนๆ พี่ๆเปิดราคาแค่
สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท
เท่านั้นเองนะครับ มารับไปเลยนะจ๊ะนะครับคันนี้จะไฟแนนซ์ได้นะนะครับถ้าเครดิตดีก็ติดต่อพี่พีมาได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับชื่อช่องพีพีและคุณ Channel ในช่องยูทูบด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจพวกเรานะฮะเราจะได้นำรถสวยดีๆถูกเอามาฝาก เอฟ ซี กันนี่ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะจ๊ะมาพีพีแล้วค่ะตัวนั้นสวยถูกใจขอบคุณครับ